วันนี้มาดูมะละกอ หลังจาก ผ่านช่วงหน้าแล้งมา อันนี้เป็นมะละกอที่ แตกไปจากต้นครับ นี่ครับต้นเก่าเขา แต่เขาแตกยอด เพราะว่าเราทำเสาไว้ เป็นต้นเก่าที่ผุพังแล้ว แต่เขาแตกกิ่งมาก็ออกผลมาแบบนี้ครับ ออกลูกเต็มเลย ก็จะทำให้ผล ไม่ค่อยจะใหญ่มากนัก เราก็ต้องบำรุงช่วยด้วยน้ำหมักหรือปุ๋ยคอก เอาไว้โคนต้น เพื่อจะช่วยให้เขา ออก ทำให้ผล มะละกอใหญ่ขึ้น ติดช่วงแล้งและไม่มีน้ำลด มาหลายเดือน แต่มะละกอในดินเหนียวอยู่ได้ครับ เขาไม่ชอบน้ำอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นใบเหี่ยวแห้งไปตามอายุจากที่ เขาติดภัยแล้งมา แต่เพิ่งจะมีฝนเมื่อ2 วันที่แล้ว ตกมาพอชุ่มชื้น มีตำลึง ขึ้นพอให้ได้กินด้วยนี่ครับ ออกผลมากิ่งจากต้นเดียวกัน จากลำต้นเดียวกัน แต่ก็แตกกิ่งสาขามาเยอะ พร้อมทั้งมีสะเดาด้วย ก็จะออกลูกดกอยู่ครับ แต่ลูกจะไม่โต เพราะว่ากิ่งเขายื่นออกมาแบบนี้ยังเล็ก รับน้ำหนักมากไม่ได้ เขาก็อาจจะ ลูกไม่ใหญ่มากนัก หรือไม่ก็อาจจะ ปลิดลูกเขาทิ้ง ให้พออยู่ได้ ไม่งั้นกิ่งหักครับ นี่ครับผลผลิต มะละกอช่วงหน้าแล้งก็ยังพอกินได้ ออกลูกดก พืชผลก็พยายามอยู่ให้ได้ครับ แม้ช่วงภัยแล้ง หลายๆเดือน แต่น้ำในดิน โดยเฉพาะดินเหนียว เขาก็จะชุ่มชื้น เพราะว่าลำต้น มะละกอเขาใหญ่ นี่ครับ ลำต้นใหญ่ก็ปลูกมาปีฝ่าแล้ว น่าจะ2 ปี แต่ติดภัยแล้งก็เลยลำต้นที่ ทำสาวแตกกิ่งมาไม่ใหญ่มากนัก เพราะว่าออกมาหลายกิ่งเหลือเกิน โดยรวมก็ ไม่เป็นไรครับไม่มีโรคแต่ใบไม่เยอะเพราะว่าผ่านช่วงแล้ง ต่อไปก็อาจจะ ต้นอาจจะใหญ่กว่านี้ถ้าได้ ฝนมาแบบนี้ หรืออีกสัก2-3 วันมาอีกครั้ง ดินก็จะชุ่มชื่นเพราะน้ำเราไม่มีลดแล้วครับแห้งแล้งไปหมด มีแต่น้ำกร่อยน้ำเค็ม